สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ แบล็คเมย์ ออนทัวร์ กับ Vlog EP 8 วันนี้เราจะเดินทางไปจังหวัดแพร่นะครับ ไปกันเลย ตอนนี้นะครับเราเดินทางมาครึ่งทางแล้วนะครับผมอีก 50 กิโลนะครับเดี๋ยวเราจะถึงจังหวัดแพร่นะครับเราเดินทางมาจากจังหวัดน่านนะครับผมไปกันเลย ตอนนี้เราเดินทางมาถึงจังหวัดแพร่แล้วนะครับผม แต่เดม ไปต่อกันเลย ตอนนี้เรามาถึงอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่แล้วนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงประตูชัยแพร่แล้วนะครับผมมาแวะในเมืองก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินในตลาดกันนะครับตอนนี้เวลา ตี 4:20 แล้วนะครับผม ไปกันเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปตลาดกันนะครับตอนนี้เหมือนตลาดยังไม่เปิดเลยนะฮะ มีศาลเจ้าพ่อแสนชัย เรามีแขกรับเชิญของเรานะฮะ สวัสดีครับ มาจากที่ไหนเอ่ย
Nope.
ไม่คุยด้วยละ ไปแล้วนะ ชื่ออะไรอ่ะ น้องไม่พูดอ่ะ เดี๋ยวผมเดินไปดูครับ เรามีบริการมาด้วยนะครับ เขาจะน่ารักกว่าตากล้องนิดนึงนะ ตอนนี้ตลาดยังไม่มีคนมาเลยนะแม่บอกว่าประมาณ ตี 5เขาก็จะมีโจ๊กมีอะไรมาตลาดเขาก็จะทยอยมาตอนนี้เขากำลังเริ่มตั้งร้านเดี๋ยวให้บริการพาไปนะฮะผมตรงไหนน่ะตรงไหนเหรอ ก็ตรงนี้เหรอครับอุ้ย วัดไม่เหมือนเคยมาตอนเด็กๆสวยไหม ไปไหนต่อ อันนี้คือเขาห้ามชี เรามีบริการเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะฮะตรงนู้นนะฮะ อันนี้คือน้องด่างนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองแพร่ใช่ไหมฮะ อันนี้เขาจะเป็นร้านเหมือนแบบขายของมั้งที่เหมือนบ้านเราแล้วก็มีเวทีอย่างเงี้ยไม่รู้นะเดาเอา ต้องถามคนเมืองแพร่คนเมืองแพร่มา หรือเปล่า <laughs> สัมภาษณ์คนเมืองแพร่กันนะฮะตอนนี้ก็ถ่ายเก็บบรรยากาศไปก่อนนะครับ ไหนพาไปไหนต่อไอ้หนูบรรยากาศเราจะพาไปเดินดูข้างล่างนะฮะ เป็นคลองเหรอไม่รู้เหมือนกันนะพรุ่งนี้เราต้องรอคนแพร่มาพาเที่ยวละเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่ามันอะไรคือที่ไหนคืออะไรยังไงตั้งแต่เราขับรถมาเราหลงมาตลอดเราก็ไม่รู้ว่าจะไปจบตรงไหนโรแมนติกเนาะแบบว่าพาแฟนมาลอยกระทงเนี่ยจะได้ไม่มีแฟนนะฮะ เป็น อะไรนะ
มันดูน่ากลัวหลอนๆนะ
เฮ้ย คืออะไรอ่ะ มันร้อนเหรอผมก็บ้าจี้ซะด้วยจะไปถามคนแพร่แล้วมันคืออะไร เหนื่อยไปซื้อมาม่ามากินตรงนี้ได้ไหม ปวดฉี่เหรอ ห้องนอนอ่ะ ใกล้เกิน ดูในตลาดไหมไป แนม เขาเพิ่งตั้งของกันนะฮะยังไม่เสร็จเลยว่าเราจะไปหากินอะไรเซเว่นเอารถไปจอดตรงนู้นดีไหม คุยกับใครวะเนี่ย ขอบคุณบริการด้วยนะกัน ไปส่งไหนไปส่งที่รถใช่ไหม ขึ้นรถกันขึ้นรถกัน เสียงเป็นเลย อันนี้ก็ขอขอบคุณบริการด้วยนะคะที่มาส่งเราไปไหนละ อันนี้ ขอบคุณกล้องก่อน อ้าว นี่เหรอ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่พาเที่ยวครับผมอะไรนะอ๋อเดี๋ยวเราจะเดินทางไป หา อย่าเถียงสิเดี๋ยวเราจะเดินทางไป ไปไหนดีวะ ไปไหนดีเดี๋ยวเราจะไปตะเวนหาของกินกันนะครับ บ๊ายบาย ยังไม่บ๊ายบายสิ ไปไหนต่อสุดท้ายเรามีแขกรับเชิญมานะจากที่เราไปหลงมาเราไปบุกมาที่บ้านนะฮะบุกมาที่บ้านด้วยบุกจากที่บ้านนะเดี๋ยวให้น้องชื่ออะไรฮะ
กว้างค่ะ
น้องกวางนะฮะเดี๋ยวให้น้องกวางจากเมืองแพร่พาเที่ยวแล้วกันนะฮะตอนนี้เราจะไปไหนกันเอ่ย
ตลาดแพร่ชมพูมิ่งค่ะ
ตลาดแพร่ชมพูมิ่งนะฮะ สรุปว่าไม่ได้อะไรกินเลยฮะ มันเป็นพวกขายพวกซื้อไปกินที่บ้านอ่ะแบบไม่มีที่นั่งกินอ่ะอย่างโจ๊กอะไรพวกเนี้ยแบบ ก๋วยเตี๋ยวกับข้าวเนาะมันจะเป็นพวกที่เป็นไก่สดอะไรมากกว่าเพราะว่าให้ตากล้องกินไก่สดก็พอละ ไปที่อื่นกันฮะ เราจะกลับไปประตูชัยอีกรอบนะฮะไม่รู้ว่าจะเปิดหรือเปล่านะฮะใช่ไหมน้องเติ้ลเมื่อกี้เราไปมาหนึ่งรอบแล้วมัน
ไม่รู้ง่วง
ไม่รู้ง่วง สุดท้ายเราก็กลับมาที่เดิมนะฮะ ยังไงร้านโจ๊ก ออกนานมาตั้งแต่ 3:20 <laughs> ได้กินข้าว ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ
โอ้ย
อร่อยไหมเติ้ล
อร่อยมากเลยอะ
กินหรือยัง
ยัง
ตอนนี้นะครับเราอยู่น้ำคือนะช่วยอธิบายหน่อยว่าน้ำคือคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่นะครับคนแพร่ยังไม่รู้เรื่อง ประมาณตี 5เรามาแถวนี้เราหลอนนะเนี่ยที่เราวิ่งเนี่ยมันคืออะไร
เครื่องบำบัด
เครื่องบำบัด เอาไปเครื่องอะไร เครื่องบำบัดน้ำเสีย
คิดว่าเป็นอะไรนะ
เมื่อคืนอ่ะมันมืดแล้วก็คิดว่ามันเป็นแบบเหมือนเป็นเรือผีแหละเพราะว่าดูหนังผีเยอะแล้วคิดว่าเป็นเรือผีที่แบบไหลมาแบบ โขบวนที่หัวขาดอ่ะ
ทักบ้างนะเดอะโกส
เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นนะฮะ ไปทำไม
ใช่
วันนี้ที่เราเดินทางมาจังหวัดแพร่เราไม่ได้มาเที่ยวอย่างเดียวนะเรามาเล่นดนตรีด้วยนะฮะ นึกว่าเขามาวาดตรงนี้เลย
ไม่
นี่เขามาแปะ
บอเขาเอาวางตรงถนนนี่ก่อน
อ๋อนี่อธิบายหน่อยที่อันนี้วัดอะไร
เนี่ยวัดเนี่ยวัดอะไร
นี่เหรอวัดอะไรอ๋อวัดอันนี้แหละ
ใช่ วัดหัวขวาง
วัดหัวควง ตอนนี้เราอยู่ไหนนะ
อยู่วัดสวนนิเวศ
เราจะพามาดูถ้ำพญานาค
พญานาค
เอาให้เข้ามีบัตรเข้าไหมอ่ะ พามาดูถ้ำพญานาคกันนะฮะตอนนี้มีต้อนรับอยู่สองคน
อุ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถ้าถึงบ่กล้าใกล้
ชื่ออะไรเอ่ย ไปพาไปเที่ยวหน่อย ว้าย ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำพญานาค เข้าไปได้ไหม
เข้าไปเลย มันวน ไม่รู้ วิธีมาโยนเหรียญนั่น
นี่นะ
มีเหรียญไหมที่โยนเหรียญ
นี่เหมือนเป็นพระปางนาคปก เป็นพระประจำวันเสาร์
ใช่
เป็นวันเกิดของเราเอง
นี่ก็เสาเหมือนกัน
เห็นเต็มๆไหม
เหมือนรีบอ่ะ
ไม่มีเรามีภารกิจ
ผิด
ตอนนี้เรายังไม่รู้จะไปที่ไหนครับเดี๋ยวไกด์บอกว่าจะพาไปที่วัดธาตุช่อแฮนะฮะแต่ว่าตอนนี้มันยังเช้าอยู่เลยฮะ
ต้องยิงนะแบบมันจะพา
โอ้ย
ขอบคุณมันสิ
อุ้ยสตาร์สวยมากเลย
ตอนนี้มาถึงพระธาตุช่อแฮแล้วค่ะ ขึ้นไปข้างบนกัน
เราจะเดินทางไปไหนต่อ
เดี๋ยวไปหาที่เที่ยวต่อก่อน
หาที่เที่ยวต่อแต่ยังคิดไม่ออกนะฮะตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่อ่างแม่ทรายแล้วนะครับผม
ก็ยังไม่รู้ว่า ที่ไหน
มันเป็นเขื่อนนะครับเขื่อนจะอยู่ตรงนี้ ดูดิ เราจะไปไหนกันต่อดีฮะ
ไปน้ำตก
น้ำตกไหน
หลังธาตุช่อแฮ
เราจะไปน้ำตกหลังธาตุช่อแฮกันนะครับ
จ้ะ
เสียดายนะฮะเรามาน้ำตกแล้วน้ำตกปิดนะครับ น้ำตกฟ้าใสนะฮะยังไม่เปิดนะแต่เราน่าจะไปที่อื่นต่อนะฮะแต่กล้องไม่ไหวแล้วนะง่วงนอนแล้ว เมื่อเช้าตอนเปิดคลิปสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ แบล็คเมย์ ออนทัวร์ ตอนนี้สวัสดีครับไม่ไหวแล้วหมดแรงนะฮะ <laughs> ก็จะไปเช็คอินที่โรงแรมประมาณเที่ยงนะครับ
ชีวิตยูทูบเบอร์นะครับ อร่อย
เช้าที่สดใสทุกอย่างสดใสหมดยกเว้นกู ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะครับเดี๋ยวตอนบ่าย 2เราจะไป sound check กันนะครับ
กำลังจะออกไป sound check นะครับ ไปกันเลย
เรามาถึงสถานที่จัดงานแล้วนะครับ
是是。ฉันรู้แล้วว่าไม่มีหวัง จะต้องพบใคร ที่ดีกว่า ไม่ใช่ฉันที่จะมองหา แต่เป็นเขา ทั้งใจ
เราก็ได้ sound check กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรากำลังจะกลับบ้านนะเรากำลังจะกลับโรงแรมไปอาบน้ำนะฮะ
ขณะนี้เวลา 17:07 นะฮะเรากำลังจะเดินทางไปเล่นดนตรีกันแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงในงานแล้วนะครับผม
เมื่อฉันมีเธออยู่นะ ด้วยสายตาและสัมผัส ด้วยรักที่เรามีให้กัน โอ้ฉันจะมีเธอ
วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ เรากำลังเดินทางกลับน่านกันนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย